สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มา ทำการขยายหัวเชื้อ EM นะครับ เพื่อนำไปใช้งานได้เยอะขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องซื้อบ่อยๆนะครับผมก็ ในสูตรของผมนี้นะครับ ก็จะ เพิ่มนะครับ มีตัวเพิ่มเข้าไปนะครับ เป็น เชื้อราไตรโคโดม่านะครับผมเพื่อ อนำไปใช้นะครับลด ไม้ผลและก็ผักในสวนนะครับ เพื่อยับยั้งเชื้อรานะครับ และป้องกัน รากเน่านะครับ ในผักและผลไม้ของผมนะครับผม ก็ จะเป็นตัวเสริมเข้าไปนะครับผม ก็มาดู อุปกรณ์ที่ต้องใช้เลยนะครับผมก็จะมีหนึ่งนะครับ หัวเชื้อ EM นะครับผมสองเป็น หัวเชื้อไตรโคโดม่านะครับสามเป็นกากน้ำตาลนะครับผม แล้วก็สี่นะครับเป็นถังนะครับสามสิบลิตรนะครับผม ขั้นตอนนะครับ ในการทำนะครับก็เริ่มจาก อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับนำถังถังสามสิบลิตรนี้นะครับผมมาเติมน้ำนะครับผมแล้วก็ ปล่อยทิ้งไว้นะครับสักหนึ่งคืนนะครับ เพื่อให้คลอรีน นั้นอ่าหรือเป็นการพักน้ำนะครับผมเพื่อให้คลอรีน ระเหยไปให้หมดก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนใดใช้น้ำประปานะครับ แต่ถ้าใช้น้ำบ่อนะครับ ก็สามารถพักให้ อ่า ค่ากรดต่างๆนะครับผม มัน จางลงก็ได้นะครับผม อ่าหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับนำกากน้ำตาลนะครับผม เติมลงไปนะครับผม เมื่อพักน้ำเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเติมกากน้ำตาลลงไปนะครับ ในปริมาณนะครับ กากน้ำตาลนะครับอ่าหนึ่งลิตรครึ่งนะครับผมหนึ่งลิตรครึ่งนะครับ ก็ประมาณหนึ่งขวดนี้นะครับ กับอีก ครึ่งขวดนะครับผมส่วนผมได้เติมลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับอ่าผสมนะครับน้ำ ในถังนะครับ กับกากน้ำตาลให้เข้ากันนะครับ โดยกวนให้ กากน้ำตาลนะครับ ละลายให้หมดนะครับผมไม่ไม่ทิ้งตะกอนทิ้งก้อนไว้ใต้ก้นนะครับผม นะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เติม หัวเชื้อนะครับ EM นะครับผมเข้าไปนะครับ ในอัตราส่วนนะครับสองลิตรนะครับ สองลิตรนะครับ ตัวนี้เป็นแกลลอนละหนึ่งลิตรนะครับ ให้เติมลงไปนะครับ ซึ่งผมได้เติมลงไปเรียบร้อย เติมส่วนผสมทั้งหมดลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะมาอธิบายให้เพื่อนๆนะครับ ได้ฟังกันนะครับผม เมื่อเติม EM ตัวนี้นะครับสองลิตรเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ทำการกวนผสมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็ เพื่อให้ตัวหัวเชื้อ EM นะครับแล้วก็น้ำที่ผสมกากน้ำตาลเรียบร้อยนะครับ ผสมเข้ากันดีนะครับผม อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนำ หัวเชื้อไตรโคโดม่านะครับ ในอัตราส่วน แปดช้อนโต๊ะนะครับ ต่อน้ำนะครับสามสิบลิตรนะครับให้ ตัก ไตรโคโดม่านะครับลงไปนะครับแปดช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับนำ อ่าไม้หรืออะไรก็ได้นะครับหรือจะเป็นมือก็ได้นะครับแต่ว่า แนะนำให้ใช้เป็นไม้ดีกว่านะครับเพราะว่าตัวไตรโคโดม่านี้นะครับ จะเขาจะ ไม่ละลายนะครับผมเขาจะเป็นผงนะครับ ก็คนเข้าไปนะครับเพื่อไม่ให้ติดมือออกมานะครับผม คนเข้าไปนะครับให้ผสมให้เข้ากันนะครับ ส่วนของผมนะครับใช้เป็นเชื้อราไตรโคโดม่านะครับประเภทผงนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนใดมีแบบน้ำ หัวเชื้อแบบน้ำนะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมก็นำเติมลงไปนะครับแล้วก็ผสมให้เข้ากัน นะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็หมัก เชื้อที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเวลาอ่าหนึ่งอาทิตย์นะครับโดยการปิดฝานะครับผม ปิดฝาถังให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับผม เพื่อป้องกันไม่ให้แสงแดดนะครับมาทำลายเชื้อไตรโคโดม่านะครับ เชื้อรานะครับและจุลินทรีย์นะครับของอ่าหัวเชื้อ EM นะครับของน้ำหมัก EM นะครับ ให้ตายนะครับผม ก็ป้องกันนะครับก็เอานำไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ส่วนตัวผมนั้นนะครับก็จะใช้ตัว แผ่นกระเบื้องหลังคานะครับปิดคลุมไว้นะครับผม เพื่อไม่ให้แสงแดดส่องนะครับ หรือให้ความร้อนลงไปนะครับผม เมื่อเพื่อนๆนะครับ หมักแล้วก็ทำการ นำไปเก็บไว้เรียบร้อยนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาเปิด ตัวนี้นะครับในทุกๆวันนะครับวันละหนึ่งครั้งครับเปิดแล้วก็กวนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็วันแรกนะครับถ้าเพื่อนๆเปิดมานะครับ ก็จะเจอ ตัวไตรโคโดม่าเชื้อไตรโคโดม่านะครับ แบบนี้นะครับ เกาะเป็นฟองอยู่นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็เขาจะเดินกระจายทั่วบริเวณ ตัวนี้นะบริเวณน้ำนะครับผิวน้ำในถังนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้ไม้กวนส่วนผสมนะครับให้เข้ากันนะครับทำแบบนี้นะครับทุกๆวันนะครับเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับก็ผมก็ให้เพื่อนๆนะครับเมื่อครบหนึ่งสัปดาห์แล้วก็นำแกลลอน หรือขวดน้ำนะครับหนึ่งลิตรนะครับมากรอกเก็บไว้นะครับ เพื่อนำไปขยายเป็นหัวเชื้อต่อไปได้นะครับผม แบบนี้นะครับให้มากรอกแล้วก็เก็บไว้นะครับแล้วนำไปเก็บในที่ อ่าที่ร่มนะครับ ในที่อุณหภูมิไม่สูงนะครับผม อ่าและวิธีใช้นะครับนำไปใช้นะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะนำไปใช้ รด ต้นไม้นะครับหรือผักในสวนของเพื่อนๆนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ นำเชื้อ ตัวนี้นะครับที่เราหมักไว้นะครับเชื้อที่เราหมักไว้ตัวนี้นะครับ ในปริมาณหนึ่งลิตรนะครับผม นำไปผสมกับน้ำเปล่านะครับ หนึ่งพัน ลิตรนะครับผม หนึ่งพัน ลิตรนะครับหรือถังสองร้อยลิตรนะครับห้าลูกนะครับผม ก็นำมาผสมนะครับผม แล้วจากนั้นก็สามารถนำไปรด ต้นไม้นะครับของเพื่อนๆได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะรดโคนหรือนำไปพ่นใบก็ได้นะครับผมจะช่วยในการบำรุงนะครับแล้วก็ป้องกันโรคโคนเน่านะครับหรือเชื้อรานะครับมากินนะครับต้นไม้ของเพื่อนๆนะครับผม และอีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่งสรรพคุณนะครับโดยที่เพื่อนๆจะนำไปใช้ได้นะครับคือนำไปราดบ่อน้ำนะครับในการประมงนะครับ ในการเลี้ยงปลานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับนำตัวนี้นะครับมาละไปราดบ่อน้ำนะครับผมของเพื่อนๆนะครับผมในอัตราส่วนนะครับตัวนี้นะครับหนึ่งลิตรนะครับกับ น้ำในบ่อของเพื่อนๆนะครับสิบลูกบาศก์เมตรนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับนำไปคำนวณเอานะครับว่าน้ำของเพื่อนๆนะครับมีปริมาณเท่าไหร่นะครับในบ่อน้ำนะครับก็ใช้ตัวนี้นะครับหนึ่งลิตรนะครับ ต่อ น้ำในบ่อของเพื่อนนะครับสิบลูกบาศก์เมตรนะครับหรือจะนำไป อ่าปรับสภาพนะครับดับกลิ่นเน่าเหม็นนะครับ ในบ่อหมักของเพื่อนๆก็ได้นะครับบ่อหมักปุ๋ยหรือ อ่าเล้าไก่เล้าเป็ดนะครับหรือคอกหมูก็ได้นะครับนำไปสาดได้นะครับในอัตราส่วนนะครับเหมือนกันนะครับตัวนี้ อ่าหนึ่งลิตรนะครับ กับ น้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะครับผม อัตราส่วนเดียวกันนะครับ แล้วก็นำไปสาดนะครับในคอกหมูหรือบ่อหมักนะครับส่วน ในการนำไปหมักนะครับก็หนึ่งลิตรนะครับต่อน้ำสิบลูกบาศก์เมตรเท่ากันนะครับในบ่อหมักปุ๋ยหมักขี้วัวนะครับ ก็อัตราส่วนเช่นเดียวกันกับนำไปสาด ในบ่อปลานะครับผม ก็ตัวนี้เป็นประโยชน์นะครับในการนำไปใช้งานนะครับผม ก็ พาเพื่อนๆมาขยายหัวเชื้อนะครับ เองนะครับผมโดยที่ไม่ต้องไปซื้อ บ่อยๆนะครับผม ไม่ต้องไปซื้อตัวหัวเชื้อ อี เอ็ม แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เชื้อราไตรโคโดม่านะครับบ่อยๆนะครับ ก็มาขยายและนำมาใช้งานได้ ตลอดนะครับผม ซึ่ง ตัวหัวเชื้อนี่ครับ ถ้าเพื่อนๆได้เก็บไว้นะครับ ก็นำไปขยายในรูปแบบเดียวกันนะครับ ได้อีกนะครับผม ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ